เด็กครับ ก็เจอแม่ วัวแบบ บ้านๆเนี่ยนะครับนะครับ ไอ้สองตัวนี้นะครับ นะครับ ก็เขาอยากได้ตัวละเก้าพันบาทนะครับ นะครับ เขาโค้งสวยนะครับนะครับ นะครับเขียวเอียงอยู่นะครับ ก็มีพ่อค้ามา สนใจแวะเวียนมาต่อรองกันอยู่นะแต่ในราคาไม่ตรงกัน
มันเบิดล่ะ
นะครับ
เบิดมาเลยสองตัวซ้ำ
นะครับก็ราคาร้องตัวละเก้าพันบาท ก็มีคนมา เข้าไหวแต่ได้เราล่ะ เขามาต่อแต่ได้ละ
เขาให้ผมสิบห้าพันอยู่สองตัวตัวเจ็ดสิบห้าร้อย
เออ
แต่ผมจะเอาแปดสิบสามร้อย สิบแปดสามร้อย
ครับก็มี คนมาต่อกันที่หมื่นกว่าบาทนะครับสองตัวก็ยังราคาไม่ตรงกัน นะครับก็คงจะได้ขายนะครับนะครับ
หาพวกไฮไลท์ลองมาว่าคือมาลักษณะนั้นแล้วเลยมึงว่า
นะครับ เขาให้หมื่นห้านะครับสองตัว ตกตัวละเจ็ดพันกว่าบาท นะครับครับ
ไปนอกคู่นี่ไหม
ครับขอบคุณมากครับครับ
ห้องสิบเก้าห้าร้อยไปแล้วพอ
ครับครับครับสวัสดีครับ